สวัสดีครับ ผมแบงค์จากช่องจักรวาลใกล้ตัว by แบงค์ คุณเคยมองภาพจำลองของอะตอมไหมครับ ที่มีจุดเล็กๆ วิ่งวนรอบนิวเคลียสตรงกลาง มันดูเหมือนระบบสุริยะของเราเป๊ะเลยใช่ไหมครับ ที่มีดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ ถ้ามันคือความจริงแหละครับ ถ้าอะตอมคือจักรวาลขนาดจิ๋ว ในคลิปนี้เราจะมาไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนี้กันครับ ว่าวิทยาศาสตร์พูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไร และความจริงมันประหลาดกว่าที่เราจินตนาการไว้แค่ไหน
Part หนึ่ง ภาพจำที่สง่างาม The Elegant Analogy มีแนวคิดหนึ่งที่ทั้งสวยงาม เรียบง่าย และทรงพลังอย่างน่าประหลาดครับ แนวคิดที่ว่า จักรวาลของเราอาจจะถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบที่ซ้ำซ้อนกันเป็นชั้นๆ หรือที่เราเรียกว่า fractal แนวคิดที่ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็ถูกสร้างขึ้นตามพิมพ์เขียวเดียวกันกับสิ่งที่เล็กจิ๋ว เหมือนเกล็ดหิมะ ที่กิ่งก้านเล็กๆของมันก็ยังคงมีรูปร่างเหมือนเกล็ดหิมะทั้งก้อน และภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนที่สุดของแนวคิดนี้ก็คืออะตอมครับ เราทุกคนต่างเคยเห็นภาพนี้ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ภาพของอะตอมที่มีนิวเคลียสหนาแน่นอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีอิเล็กตรอนเล็กๆ โคจรอยู่รอบๆ มันคือภาพที่ดูคุ้นเคยกับเรามากๆ เพราะเมื่อเราซูมเอาท์ออกไปในอวกาศ เราก็จะเห็นภาพที่เหมือนกันเป๊ะเลย นั่นคือระบบสุริยะของเรา ที่มีดวงอาทิตย์หนาแน่นอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีดาวเคราะห์เล็กๆ อย่างโลกของเราโคจรอยู่รอบๆ เมื่อนักฟิสิกส์ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ อย่างเออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ดได้เสนอแบบจำลองนี้ขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด โลกทั้งใบก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะมันสมเหตุสมผลที่สุด ลองมาดูความเหมือนที่น่าทึ่งนี้สิครับ ระบบสุริยะของเราส่วนใหญ่คือพื้นที่ว่างที่มีดาวเคราะห์ลอยอยู่ อะตอมก็เช่นกัน ส่วนใหญ่ของมันคือพื้นที่ว่างที่มีอิเล็กตรอนลอยอยู่ ระบบสุริยะถูกยึดเหนี่ยวไว้ด้วยกันด้วยแรงที่มองไม่เห็น ที่เรียกว่าแรงโน้มถ่วง อะตอมก็ถูกยึดเหนี่ยวไว้ด้วยกันด้วยแรงที่มองไม่เห็นเช่นกัน ที่เรียกว่าแรงแม่เหล็กไฟฟ้า มันช่างสง่างามอะไรขนาดนี้ มันทำให้เกิดจินตนาการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริง ถ้าอะตอมคือระบบสุริยะขนาดจิ๋ว แล้วอิเล็กตรอนที่โคจรอยู่นั้น มันจะเป็นโลกได้หรือไม่ มันจะมีสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วอาศัยอยู่บนอิเล็กตรอนเหล่านั้นหรือเปล่า และในทางกลับกัน ถ้าอะตอมคือระบบสุริยะ แล้วระบบสุริยะของเราล่ะ กาแล็กซีของเราล่ะ หรือแม้กระทั่งจักรวาลทั้งใบของเรา มันอาจจะเพียงแค่อะตอม อะตอมเดียวที่ล่องลอยอยู่ในโลกของสิ่งมีชีวิต ที่ใหญ่ยิ่งกว่าเรา จนเราจินตนาการไปไม่ถึง ใช่หรือไม่ นี่คือแนวคิดที่สวยงามที่สุดครับ มันคือจักรวาลที่ซ้อนอยู่ในจักรวาล มันเป็นภาพที่เราอยากจะให้มันเป็นความจริง แต่ในโลกของวิทยาศาสตร์ ความสวยงามมักจะต้องพ่ายแพ้ให้กับความจริง และภาพจำลองที่สง่างามนี้ มันมีข้อบกพร่องที่ร้ายแรง ข้อบกพร่องที่ทำลายภาพนี้ลงอย่างสิ้นเชิง ข้อบกพร่องที่บอกเราว่า อะตอมมันไม่เหมือนระบบสุริยะเลย ข้อบกพร่องที่ว่านั้นคืออะไร มันคือปัญหาที่เรียบง่ายมากครับ ตามกฎของฟิสิกส์คลาสสิก กฎที่กำหนดโลกใบใหญ่ของเรา อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าอย่างอิเล็กตรอน ซึ่งมีประจุลบ เมื่อมันโคจรหรือเคลื่อนที่เป็นวงกลม มันต้องปลดปล่อยพลังงานในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาตลอดเวลา แล้วถ้าอิเล็กตรอนมันเสียพลังงานไปเรื่อยๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะวิ่งช้าลง แล้วเมื่อมันช้าลง มันก็ทนแรงดึงดูดของนิวเคลียส ซึ่งมีประจุบวกไม่ไหว มันก็จะถูกดึง ดึงให้เคลื่อนที่เป็นสไปรัล วนเข้า วนเข้า จนพุ่งชนนิวเคลียส แล้วอะตอมก็ล่มสลาย นักฟิสิกส์คำนวณว่าถ้าอะตอมมันทำงานเหมือนระบบสุริยะจริงๆ อะตอมทุกอะตอมในจักรวาล มันควรจะล่มสลาย ภายในเวลาไม่ถึงเศษหนึ่งในล้านวินาที แต่มันไม่ อะตอมมันเสถียร ตัวคุณยังไม่สลาย โลกยังไม่สลาย ภาพจำที่สวยงามนั้น มันผิดครับ ความจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น และความจริงมันก็ประหลาด ประหลาดยิ่งกว่าจินตนาการใดๆจะไปถึง เพราะอะตอมมันไม่ได้ถูกปกครองด้วยกฎของนิวตัน แต่มันถูกปกครองด้วยกฎที่ประหลาด กฎที่เรียกว่า ควอนตัม
Part สอง บันไดที่ก้าวข้ามไม่ได้ The Quantum Leap ในตอนที่แล้วเราได้ทิ้งท้ายไว้กับปัญหาที่ดูเหมือนจะแก้ไม่ตกนะครับ ภาพจำลองอะตอมที่สวยงามที่เปรียบเหมือนระบบสุริยะ มันขัดแย้งกับกฎฟิสิกส์คลาสสิกอย่างรุนแรง ถ้าอิเล็กตรอนโคจรเหมือนดาวเคราะห์ มันควรจะเสียพลังงานและพุ่งชนนิวเคลียสทำให้อะตอมทั้งจักรวาลล่มสลายภายในเสี้ยววินาที
แน่นอนว่ามันไม่เกิดขึ้น อะตอมนั้นเสถียรอย่างน่าทึ่ง และนี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์ต้องสั่นสะเทือนครับ เพราะมันหมายความว่ากฎที่ใช้ควบคุมโลกใบใหญ่ ระบบสุริยะ มันใช้ไม่ได้กับโลกใบเล็ก อะตอม และนี่คือจุดกำเนิดที่แท้จริงของควอนตัมฟิสิกส์ครับ นักฟิสิกส์คนแรกที่กล้าพอจะฉีกตำราของนิวตันทิ้ง เมื่อพูดถึงเรื่องอะตอม ก็คือนีลส์ บอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม บอร์ได้เสนอแบบจำลองใหม่ที่ปฏิวัติโลก บอร์บอกว่าปัญหาทั้งหมดมันเกิดจากการที่เราคิดว่าอิเล็กตรอนเป็นดาวเคราะห์ เขาเสนอว่าอิเล็กตรอนมันไม่ได้โคจรอย่างอิสระ แต่มันถูกขังให้อยู่ในชั้นพลังงาน energy shells ที่ถูกกำหนดไว้แล้วเท่านั้น อุปมาอุปไมยที่ง่ายที่สุดก็คือ อะตอมมันไม่ได้ทำงานเหมือนทางลาด ramp ที่คุณจะค่อยๆไหลลงมาได้ แต่มันทำงานเหมือนขั้นบันไดครับ อิเล็กตรอนสามารถยืนอยู่บนขั้นที่ หนึ่ง หรือขั้นที่ สอง หรือขั้นที่ สาม ได้ แต่มันไม่สามารถยืนอยู่ตรงกลางระหว่างขั้นที่ หนึ่ง กับขั้นที่ สอง ได้ และเพราะว่ามันยืนอยู่ระหว่างขั้นไม่ได้ มันจึงไม่สามารถค่อยๆไหล หรือค่อยๆ วนเป็นเกลียวพุ่งชนนิวเคลียสได้ กฎของควอนตัมมันห้ามไม่ให้ทำแบบนั้น แล้วถ้าอิเล็กตรอนอยากจะเปลี่ยนระดับล่ะ มันเดินไม่ได้ มันต้องกระโดดเท่านั้น เราเรียกสิ่งนี้ว่าการก้าวกระโดดเชิงควอนตัมหรือ quantum leap ถ้ามันอยากจะกระโดดขึ้นไปยังขั้นที่สูงกว่า ชั้นพลังงานที่สูงกว่า มันต้องได้รับพลังงานในปริมาณที่ถูกต้องเป๊ะๆเท่านั้น เช่น จากการชนของอนุภาคแสงหรือโฟตอน และถ้ามันอยู่ชั้นบนและไม่เสถียร มันก็จะกระโดดกลับลงมายังขั้นที่ต่ำกว่า และเมื่อมันกระโดดลง มันก็จะคายพลังงานก้อนเดิมนั้นออกมา ซึ่งก็คือแสงหรือโฟตอน แสงจากหลอดไฟนีออนที่คุณเห็น มันก็คือแสงที่เกิดจากการที่อิเล็กตรอนนับล้านล้านตัวกำลังกระโดดลงบันไดควอนตัมนี้พร้อมๆ กันนั่นเอง ดังนั้นคำตอบข้อแรกสำหรับคำถามของเราก็คือ อะตอมไม่ใช่จักรวาลขนาดจิ๋วหรือระบบสุริยะย่อส่วนครับ เพราะระบบสุริยะถูกควบคุมด้วยแรงโน้มถ่วงที่ต่อเนื่อง แต่อะตอมถูกควบคุมด้วยกฎควอนตัมที่กระโดดเป็นขั้นๆ มันเป็นกฎคนละชุดกันอย่างสิ้นเชิง แต่เดี๋ยวก่อนครับ แม้ว่ามันจะไม่เหมือนกันในเชิงกลไก แต่มันก็ยังมีความประหลาดอีกอย่างหนึ่งซ่อนอยู่ ความประหลาดที่ว่าด้วยเรื่องของขนาด Part สาม ความว่างเปล่าอันยิ่งใหญ่ The Great Void
ในตอนที่แล้วเราได้เห็นแล้วนะครับว่า ภาพจำของเรามันผิดไปอย่างสิ้นเชิง กลไกที่ควบคุมอะตอม มันไม่ใช่แรงโน้มถ่วงแบบดาวเคราะห์ แต่เป็นขั้นบันไดของควอนตัมที่บังคับให้อิเล็กตรอนต้องกระโดดเท่านั้น ดูเหมือนว่าคำตอบของคำถามเราจะชัดเจนแล้วนะครับ ว่าไม่อะตอมไม่เหมือนระบบสุริยะเลย แต่มันยังเหลืออีกหนึ่งความคล้ายคลึงครับ ที่มันน่าทึ่งจนเราไม่สามารถมองข้ามมันไปได้ นั่นคือความคล้ายคลึงกันในเรื่องของสัดส่วนหรือขนาดครับ เราลองมาดูความว่างเปล่าของระบบสุริยะกันก่อน ระบบสุริยะของเราเกือบทั้งหมดคือพื้นที่ว่างเปล่า ถ้าดวงอาทิตย์ของเรามีขนาดเท่าลูกฟุตบอลที่วางอยู่ที่กรุงเทพ โลกของเราก็จะมีขนาดเท่าหัวเข็มหมุดที่โคจรอยู่ที่อยุธยา และดาวที่ใกล้ที่สุดคืออัลฟาเซนทอรีก็จะอยู่ไกลถึงประเทศสิงคโปร์ มันคือความว่างเปล่าที่ยิ่งใหญ่มาก ทีนี้เราลองหันกลับมาดูอะตอมบ้างครับ อะตอมที่เรารู้สึกว่ามันคือของแข็ง มันคือเนื้อสสาร มันว่างเปล่าขนาดไหน นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการเปรียบเทียบสัดส่วนที่น่าทึ่งไว้ครับ ถ้าเราขยายอะตอมหนึ่งอะตอม เช่นอะตอมไฮโดรเจน ให้นิวเคลียสที่อยู่ตรงกลางของมัน มีขนาดเท่ากับลูกฟุตบอลหนึ่งลูก คุณรู้ไหมครับว่าอิเล็กตรอนตัวแรกที่โคจรอยู่รอบๆมันจะอยู่ที่ไหน มันจะไม่ได้โคจรอยู่รอบๆลูกฟุตบอลลูกนั้นครับ มันจะโคจรอยู่ไกลออกไปหลายสิบกิโลเมตรครับ พูดง่ายๆก็คืออะตอมหนึ่งอะตอม มันประกอบไปด้วยลูกฟุตบอลหนึ่งลูกที่วางอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีฝุ่นหนึ่งเม็ดวิ่งวนอยู่รอบๆในระยะไกลหลายสิบกิโลเมตร พื้นที่ทั้งหมดที่อยู่ระหว่างนั้น มันคือความว่างเปล่าครับ อะตอมมันคือความว่างเปล่าถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในแง่ของสัดส่วนและความว่างเปล่าคำตอบก็คือ ใช่ครับ อะตอมมันเหมือนระบบสุริยะอย่างน่าประหลาดใจ มันคือจักรวาลขนาดจิ๋วที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าไม่ต่างกัน แต่นี่ก็นำเราไปสู่ปริศนาที่ใหญ่กว่าเดิมทันที ถ้าอะตอมมันว่างขนาดนี้ แล้วตัวเราที่ประกอบด้วยอะตอมนับล้านล้านอะตอม โต๊ะที่เรากำลังจับอยู่ที่ประกอบด้วยอะตอมนับล้านล้านอะตอม ทำไมมือของเราถึงไม่ทะลุโต๊ะไปเลยล่ะครับ ทำไมความว่างเปล่าสองอันมันถึงผลักกัน Part สี่ สนามพลังที่เรียกว่า ของแข็ง ในตอนที่แล้วเราได้ทิ้งท้ายไว้กับปริศนาที่น่าทึ่งที่สุดนะครับ ถ้าอะตอมคือความว่างเปล่าถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และทำไมมือของเราถึงไม่ทะลุโต๊ะไปเลย ทำไมความว่างเปล่าสองอันถึงผลักกันได้ คำตอบสำหรับคำถามนี้คือหนึ่งในความจริงที่พลิกสามัญสำนึกของเรามากที่สุดครับ นั่นคือ ความแข็งหรือ solid ที่เรารู้สึกมันไม่ใช่เนื้อของสสารที่สัมผัสกัน คุณไม่ได้กำลังแตะโต๊ะอยู่จริง ๆ ครับ สิ่งที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ในตอนนี้ มันคือแรงครับ แรงอะไร ไม่ใช่แรงโน้มถ่วง แต่คือแรงที่ทรงพลังกว่านั้นมากในระยะใกล้ นั่นคือ แรงแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ electromagnetic force นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ อะตอมทุกอะตอมในจักรวาล มันถูกห่อหุ้มไว้ด้วยเปลือกที่มองไม่เห็น เปลือกนั้นก็คือ กลุ่มเมฆของอิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียส และอิเล็กตรอนทุกตัวมันมีประจุลบ หรือ negative charge กฎพื้นฐานที่สุดของฟิสิกส์ก็คือ ประจุเหมือนกันจะผลักกันครับ like charges repel ดังนั้นในวินาทีที่อะตอมในนิ้วมือของคุณ เคลื่อนที่เข้าใกล้กับอะตอมในโต๊ะ นิวเคลียสมันไม่ได้เจอกันครับ เนื้อมันไม่ได้ชนกัน แต่เปลือกอิเล็กตรอนหรือประจุลบของนิ้วคุณ มันไปเจอกับเปลือกอิเล็กตรอน หรือประจุลบของโต๊ะ และลบกับลบมันก็ผลักกันอย่างรุนแรงครับ แรงผลักที่เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มเมฆอิเล็กตรอนนี้ มันมหาศาลซะจนมันต้านแรงที่คุณกดลงไปได้สบายสบาย สิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นของแข็งหรือการสัมผัส มันจึงเป็นแค่ภาพลวงตาทางประสาทสัมผัสครับ ความจริงแล้วมันคือสนามพลังแม่เหล็กไฟฟ้าที่กำลังผลักสนามพลังอีกอันหนึ่ง คุณและผม เราไม่เคยสัมผัสอะไรจริง ๆ ในชีวิตนี้ครับ เราเป็นแค่สนามพลังที่ลอยอยู่บนสนามพลังอื่น ๆ เสมอ และนี่คือคำตอบที่น่าทึ่งข้อที่สองครับ แม้ว่าอะตอมจะว่างเปล่าเหมือนระบบสุริยะ แต่แรงที่ควบคุมมันนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ระบบสุริยะถูกควบคุมด้วยแรงโน้มถ่วง ซึ่งดึงดูดอย่างเดียว แต่อะตอมถูกควบคุมด้วยแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งผลักและดึง
Part ห้า กลุ่มเมฆแห่งความเป็นไปได้ The Quantum Cloud ในตอนที่แล้วเราได้คำตอบที่น่าทึ่งไปแล้วนะครับว่า ความแข็งที่เรารู้สึก มันไม่ใช่เนื้อของสสาร แต่คือสนามพลังของแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ผลักดันระหว่างกลุ่มเมฆอิเล็กตรอนของอะตอม ซึ่งนี่ก็ตอกย้ำความแตกต่างข้อที่ สอง ครับ ข้อแรกคือ กลไกมันเป็นขั้นบันได หรือควอนตัม ไม่ใช่ทางลาด คือ แรงโน้มถ่วง ข้อ สอง คือ แรงที่ยึดเหนี่ยว มันคือแรงผลัก และดึง แม่เหล็กไฟฟ้า ไม่ใช่แค่แรงดึง คือแรงโน้มถ่วง ณ จุดนี้ ภาพจำของระบบสุริยะขนาดจิ๋ว มันก็ดูจะเลือนรางเต็มทีแล้วนะครับ แต่ผมขอบอกเลยครับว่า แบบจำลองขั้นบันไดของนีลส์ บอร์ใน part สอง มันก็ยังเป็นแค่ภาพที่ง่ายเกินไปครับ ความจริงมันประหลาดกว่านั้นอีก บอร์บอกเราว่าอิเล็กตรอน กระโดดระหว่างขั้นบันไดที่แน่นอน แต่นักฟิสิกส์ที่มาทีหลัง อย่างเวอร์เนอร์ไฮเซนเบิร์กและเออร์วินชโรดิงเจอร์ พวกเขาถามคำถามที่ลึกกว่านั้นครับ พวกเขาถามว่า แล้วระหว่างที่มันไม่กระโดด อิเล็กตรอนมันอยู่ที่ไหน และคำตอบที่ได้จากทฤษฎีควอนตัมที่สมบูรณ์แบบ มันคือคำตอบที่ทำลายภาพจำของเราทั้งหมด คำตอบก็คือ เราไม่มีทางรู้ได้ ไม่ใช่เพราะเรามีเครื่องมือไม่ดีพอ แต่เพราะหลักความไม่แน่นอน uncertainty principle บอกเราว่าจักรวาลห้ามไม่ให้เรารู้ ตำแหน่งที่แน่นอนของมัน และที่ยิ่งไปกว่านั้น การทดลองช่องคู่ก็ยืนยันว่าอิเล็กตรอน มันไม่ได้ทำตัวเป็นอนุภาคที่มีตำแหน่งเดียว แต่มันทำตัวเป็นคลื่น หรือ wave ที่กระจายตัวอยู่ทุกที่ในเวลาเดียวกัน ดังนั้น ภาพที่ถูกต้องที่สุดของอะตอมในปัจจุบัน มันไม่ใช่ระบบสุริยะ มันไม่ใช่ขั้นบันได แต่มันคือกลุ่มเมฆครับ มันคือกลุ่มเมฆแห่งความเป็นไปได้ นิวเคลียส หรือลูกฟุตบอล อยู่ตรงกลาง แต่อิเล็กตรอน มันไม่ใช่ฝุ่นที่วิ่งอยู่ไกลๆ แต่มันคือหมอก หมอกที่ห่อหุ้มนิวเคลียสไว้ทั้งหมด มันคือสภาวะที่เป็นไปได้ว่ามันจะอยู่ที่นี่ หรืออาจจะอยู่ที่นั่น นี่คือจุดจบที่แท้จริงของภาพเปรียบเทียบนั้นครับ ระบบสุริยะคือความแน่นอน เรารู้ว่าโลกอยู่ตรงไหน อะตอมคือความไม่แน่นอน เรารู้แค่ว่ามันอาจจะอยู่แถวแถวนี้ มันคือจักรวาลที่แตกต่างกัน โดยพื้นฐาน Part หก บทสรุป จักรวาลที่แท้จริง The Real Microverse เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปของการสืบสวนอันน่าทึ่งนี้แล้วนะครับ เราเริ่มต้นด้วยคำถามที่เรียบง่ายและดูสง่างามว่า อะตอมคือจักรวาลขนาดจิ๋วหรือไม่ โดยเปรียบเทียบภาพของอิเล็กตรอนที่โคจรรอบนิวเคลียส กับดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ และตลอดการเดินทางของเรา เราก็ได้ค้นพบว่าในทางกลไกและกฎฟิสิกส์นั้นคำตอบคือ ไม่ครับ มันไม่เหมือนกันเลย ใน part ที่ สอง เราได้เห็นว่า ระบบสุริยะทำงานบนทางลาดที่ต่อเนื่องของแรงโน้มถ่วง แต่อะตอมทำงานบนขั้นบันไดที่ตายตัวของกฎควอนตัม อิเล็กตรอนไม่สามารถโคจรที่ไหนก็ได้ มันต้องกระโดดเท่านั้น ใน part ที่ สี่ เราได้เห็นว่า ของแข็งที่เรารู้สึก มันไม่ใช่เนื้อของอะตอมที่ชนกัน แต่มันคือสนามพลังของแรงแม่เหล็กไฟฟ้าที่ผลักกันระหว่างเปลือกอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นแรงคนละชนิดกับแรงโน้มถ่วงที่ควบคุมดาวเคราะห์ และใน part ที่ ห้า เราก็ได้ทำลายภาพจำนั้นลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อพบว่าอิเล็กตรอนไม่ได้โคจร เหมือนดาวเคราะห์ที่มีตำแหน่งแน่นอน แต่มีอยู่เหมือนกลุ่มเมฆแห่งความเป็นไปได้ที่ปกคลุมนิวเคลียสไว้ ดังนั้น ถ้าถามว่าอะตอมคือจักรวาลขนาดจิ๋วหรือไม่ คำตอบทางฟิสิกส์คือ ไม่ใช่อย่างสิ้นเชิงครับ แต่ถ้าหากว่าคำถามของเรามันลึกซึ้งกว่านั้นล่ะครับ ถ้าคำถามของเราไม่ได้หมายถึงภาพ แต่หมายถึงแนวคิด แนวคิดที่ว่า มีความจริงที่ซับซ้อน ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เล็กที่สุด ถ้าเป็นอย่างนั้นคำตอบอาจจะกลับกลายเป็น ใช่ครับ ใช่ อะตอมคือจักรวาลขนาดจิ๋ว เพียงแต่มันไม่ใช่จักรวาลแบบเดียวกับที่เรามองเห็น มันคือจักรวาลที่แปลกประหลาดกว่ามาก มันคืออาณาจักรควอนตัม มันคือจักรวาลที่กฎแห่งเหตุผลแบบเดิมๆใช้การไม่ได้ มันคือจักรวาลที่สิ่งต่างๆ สามารถอยู่สองที่ในเวลาเดียวกันได้ Superposition มันคือจักรวาลที่ทุกสิ่งเชื่อมโยงถึงกันในทันที แม้อยู่ไกลกัน Entanglement มันคือจักรวาลที่ความว่างเปล่าใน part สาม มันกลับแข็งยิ่งกว่าเหล็กกล้า จากแรงผลักใน part ที่ สี่ ดังนั้น ภาพเปรียบเทียบดั้งเดิมนั้นผิด อะตอมไม่ใช่สำเนาของจักรวาลใบใหญ่ แต่อะตอมมันคือประตู ประตูที่เปิดไปสู่จักรวาลอีกรูปแบบหนึ่ง จักรวาลที่ซ่อนอยู่ในทุกสิ่ง จักรวาลที่ซ่อนอยู่ในตัวของเราเอง
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามจักรวาลใกล้ตัว by แบงค์ เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจครั้งหน้า เพราะจักรวาลไม่เคยหมดเรื่องให้เราเรียนรู้